ดีครับ
นกผมเขาร่วมครับ
กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายหาซอง Jassada Sangdee ครับผม
เดี๋ยวมันนกกบนะ
ครับมื้อนี้เอาเจ้าแสนออกมาไล่ครับ
เขาร่วมแล้วครับเขาร่วมแล้ว
มากับ เซียนอาน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอดีนกเขาร่วมแล้วครับนกเขาร่วมแล้ว
เป็นไง เขาร่วมตัวใด
แต่ว่าเขาร่วมหมกแสน นึกว่าจะว่าออกอยู่ออกมาร่วมอยู่
ออกอยู่เนาะมันล่มเนาะ
พอดีบักแสนคู่ว่างั้นนึกว่ากำลังบีบคอกันอยู่ว่างั้น กำลังสินวดเส้นนวดขานกบ่ออกว่าจะแรกว่าคุยกันจะบีบแข้งบีบขาจะออกซอยไหมว่าซั่นพอดีนกเขาร่วมพอดี
ครับ
พอรุ่นกันครับรุ่นกัน
นี่ครับ แสนอยู่
น้อยผมก็สิคานไปนี่ล่ะคานไปจอบ
ข้างเสาแต่ว่าล่มครับ
ร่มแห้งร่มแห้งครับ
ลมแห้งๆครับ
โอ้เอาดีอยู่แสนน่ะ
เป็นไง
ผู้ใดก็เอาดีเอาดีแต่ว่าผู้ใดสนใจก็แบ่งอยู่ครับแต่ว่าราคาบ่ทันบอกครับ
มันบอกเนาะราคาเพราะว่ามันเป็นนกต่อ
บ่ทันบอกครับผมแต่ว่ารอติดตามดูครับเพราะว่าเป็นนกแบบว่ามันก็ได้เรื่อยๆล่ะเป็นนกแบบว่าบ่ทันเก่าปานใดแต่ว่าก็เก่าอยู่
มันเก่าปลา
มันเก่าอยู่เรื่องเก่า
แต่ว่าเอามาเล่นเมืองครับ
มันเก่าเรื่องเก่าเก่าอยู่
คารมเนี่ยบ่ต้องห่วง มีออดมีอ้อยเนี่ยครับ
มัน
เนี่ย
มีหนักมีเบานี่นก
เห็นบ่จับน่า
บินไปบินมาอยู่นี่
ครับจับต้นโพนอยู่ต้นตะกบเนี่ยครับ
ต้นตะกบ มันสิเข้าอยู่เด้ เบิ่งมันสิดึงเข้าบ่
เห็นบ่เห็นบ่
เห็นมันบินว่าต้นตะกบนั่น
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นแดงจึงอยู่
นี่
นั่นน่ะ
นกปูนกปูนนกผู้ด้วยกัน
ลองเบิ่งครับ
รอรุ่นมันก็แสนสิดึงเขาได้บ่
เอาแสนออกมาไล่ครับมื้อนี้
น กก็เหนียวเติบอยู่ดอกนกแถวโซนเดี๋ยวนี้
นี่ครับนกมันอยู่ในบ้านเขานะครับ
นกในบ้านก็มี นกก็เหนียวเติบอยู่นกนี่เรียกว่าเหนียวคักๆพุ่นละ นกชายหานี่ บ่ได้ว่าคักๆผมก็ยอมรับอยู่ดอกว่า
เอามาซ้อมครับเพราะว่ามื้ออื่นสิมี
อันนี้เอามาซ้อมมื้ออื่นจะมีแข่งครับผม เอานี้เช้ามาขึ้นสายไฟซ้อมครับ
ครับ เห็นบ่เห็นบ่จับต้นโพนอยู่
ไหน
นั่นแหมนั่นแหม
เจ้ามันบินลงมากลางต้นนี่
นั่น บ่เนี่ย เห็นอยู่จับต้นโพนอยู่
เห็นบินลงมากลางต้นมั้ง
นี่จะว่าเบิ่งมือข่อยเนี่ยจะเห็นบ่นั่น นั่นก้มลงจักหน่อยบ่นอกหรืออยู่ตรงกลางนั่นน่ะ
นอกๆนี่บ่ กลางๆบ่
แดงๆ
นี่นะมันบินลงมาตรงเจิดลงมาตรงกลางมันเกาะ
เอาครับฝากติดตามเบิ่งครับ
มันเกาะ
นี่ครับนกจับอยู่ซื่อเนี่ยครับผม
เอาแขนก็บ่อื่น
นกป่าจับอยู่ซื่อ
แขนก็บ่เอื่นต่อว่ะ
เดี๋ยวเบิ่งครับเบิ่งก่อน
เบิ่งแขนสิดึงบ่
โอ้นกเยอะ
ไม่เป็นไร ให้มัน อย่างนี้มันก็ ไม่ต้องเอาน้ำมากินนะ เวลาไปแข่งอ่ะ มันได้คอ
ไม่ให้แล้วไม่ให้เลย
มัน จะได้คอแห้งหน่อย
โอ้เอาดีเว้ย
อาหารก็ไม่ให้
มันจะได้คอแห้งมันคือว่าคอแห้งปุ๊บพวกคอตัวอื่นจะได้ขันมั่ง
อืม
มันได้ขันตัวเดียวเลยอ่ะ
ไม้ที่สองครับผม
อืม
เอาดีไว้นกพี่
อืม
ผมว่าแล้วสายจวด
<laughs>
ขึ้นไปขันเลย
เอาครับฝากติดตามมีแต้มแน่นอนวันนี้
แม่แต่มีแต้มเดี๋ยวไป
แล้วไม่มีไม่กลับบอกเลย
พี่เอก ฮะ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหว่าอยู่ว่ามันคูกึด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 เมื่อกี้เนี่ยไอ้ พี่เอกไอ้ตัวเล็กอะไอ้ตัวเล็กเสียงเล็กตัวนั้นน่ะ
ใช่
ไอ้เสียงเล็กตัวนั้นน่ะพี่เอก
น่าจะ
เพราะว่าผมดูหางมัน
เออใช่
ติดแล้วเสียงเล็กแล้ว
ไอ้เสียงเล็กตัวนั้นเนี่ย
ใช่ไอตัวนี้
โอ้โหกระติดลิดทำได้ครับ
เออ
วันนี้ขอพูดภาษากลางครับผม
เออ
ลูกมันบอก
นี่แหละไอตัวนี้หางมันถ่ายขนอยู่
ไอ้หางมันก็ขาดที่มันเสียงเล็กๆไง
โอ้ตัวนี้ละหน่อยนี่
นี่แหละตัวหางเสียงเล็กนี่ไงมันถ่ายขนอยู่นี่ไง
มันถัดขนอยู่
โอ้ตัดขน
เออถ่ายขนอยู่นี่ไง
ว่าแล้วมันดุตัว
งัดข้อเลย
เออเนี่ย
นี้ดุเสียงเล็กดุ โอ้ขาไหม
ขามันขาใหญ่ว่ะไปผม
เลอเลยเนี่ยต้องเก็บไว้เสียง
คิดดิ
จิริตจัดแล้วครับหนึ่งแต้ม เป็นไงจ้านั้น
โทรลงเลยใช่
ฮะ
โอ้ตอนนี้กินขาดทั้งมืออื่น
วันนี้มาวอร์มครับผม
วอร์มก่อนวันนี้วอร์มก่อน
ว่ อมมันนี่ว่อม
วอร์มก่อน
นี่แหละตัวที่ขึ้นตรงนี้แหละ
นี่
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
ตัวเดียวนี่ละที่มันเจอไป
หลายกาแถวว่ากับติดลิตอ่ะ ผมว่าแล้วสายจวด เอาเบาลูกเบา มันผัดขนมันผัดขนอยู่
เออตัวนี้ผัดขนอยู่
ออกมันงัดข้อมันนี่ขาไอ้เชือกงัดข้อมัน
อ๋อครับผม
เนี่ยมันผัดขนอยู่
ผัดขนอยู่
พัดขน
ใช่
จัดแล้วครับผมพี่เอกจัดแล้วหนึ่งแต้ม
เออ
ขนโอ้ขนมันเกิดมาได้เหมือนกัน
ครับวันนี้
อืม
โอ้ขนมัน
โอ้
โอ้
อืม
จับขาจับขาจับขา
จับปีก จับ
เดี๋ยว
ติดลิดครับผม ขนกระจาย
เสียงเล็กตรงนี้เสียงเล็ก เออเลย
ขามันเลย โอ้ขานี่วะ
โอ้ขาใหญ่
ขานี่
มีอะไรไหม
หลังโพงมันเหมือนจุนนี่
ใช่มันผัดขน
มันถ่ายอยู่
ไทย
มันผัดถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่
ผัดขน
นี่ตัวที่บินขึ้นไปเมื่อกี้นี่เนี่ย
มัน ใช่ตัวที่บินขึ้นไปแหละเสียงเล็กครับผม
ใช่ เสียงเล็กตัวนี้เสียงเล็กเสียงเล็กจี๊ดอ่ะ
โอ้หางคนหางโพงมันเหมือน
เออก็มันถ่ายขนอยู่มา
ไทยขน
เอาครับผมเก็บครับตัวนี้
ดูดิ จับ
เอา
ดูปีกขนอยู่ มันถ่ายขนอยู่อ่ะ
ครับ
ผัดขน
อืม
อันนั้นเบลถุงมาใส่พี่
แต่เอาถุงมาก่อนนี่ถุงไม่มี
โอ้หางทาง
ตัวนี้มันถ่ายขนอยู่
หาง มันเอาไทยออกหมด
มือนี่เสียงเล็กด้วย
เรียก
เก็บพี่เอกคนชอบเสียงเล็กอ่ะ เสียงเล็กของ เอา โอ้ครับวันนี้มาซ้อมครับจากทีมงาน กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ครับผม นู่นอาจารย์เอกจัดแล้ว ว่าเดิน
เอ้า
โอ้ยเสียดายตอนที่ ไม่เห็นตอนเหยียบนะครับเนาะ
อืมมันเหยียบพอดีไม่ได้ถ่าย
แต่ตัว เรานั่งฟังมันแหละแล้วมันบินเข้าข้างในตัวนั้นแหละ
ใช่
โอเคครับผมมาแล้วครับ1แต้มครับผมกับจิตลิศจัดไปแล้ว ฝากติดตามนะครับอาจารย์อันเป็นไง
อันนั้นไง
รอเดี๋ยวจะไหนก็ลง
อาจารย์อันก็รอครับ
รอ เอ้ยหายไปตัวนึงแล้ว
บ่มันลงแล้วบ่
มันเข้ามาสามตัวเลย
โอ้นกเยอะครับ
เยอะ
นกเยอะ โอเคครับ
นี่มันมีค้างคาวอยู่นี่ตัวดูค้างคาวอยู่เกาะอยู่เนี่ย
ไหน
เนี่ยต้นไม้เนี่ยนอนอยู่เนี่ย
โอ
ข้าวอะไรไม่ไก่ไหม
้ สายตาพี่เอกสุดยอดจริงๆเลยสายตาสุดยอดจริงๆนี่ โอ เคครับผมฝากติดตามไปเรื่อยๆครับ เอานะครับ
เก่งจริง
มักหลายปุ่มใหม่ ดูดิ
ก็
ครับ
ไม่พอเอา
ก็หัดมันที่
ไม่
เฉลยเจ้ากระจิตลิด
ไหนไฟ
นะครับนะ
ต้นไม้เอาดีเอาต้นไม้เด่นเด่น
จิตลิด
ไปมันสายไฟตรงนั้นน่ะ
ต้นไม้เด่น
อยู่ต้นไม้ต้นนึงนะครับ
เอาไปลาบุรีโอ้ยดีหายต้นไม้เขาอ่ะ
ก็ ของอาจารย์เอกครับผมนกตัวนี้นั่งฟังมันเป็นเสียงเล็กครับผม
สังเกตว่ามันชอบหลายต้นไม้
เป็นเสียงเล็กแต่ ยังไม่ยินเสียงครูครับผมมันบินเข้าแล้วไปเหยียบคอนพะเนียดเลยเนาะพี่เอกเนาะ
ใช่ครับมันเหยียบคอมันเนี่ยตีเลย
เหยียบคอนพะเนียดตีเลยนะครับ
มันไม่ได้เหยียบกิ่งนะเหยียบคอนเลย
ก็เลยตามไปถ่ายคลิปไม่ทันนะครับ
บินเข้าคอนเลย
ดุนกตัวนี้ดุเข้าทางพี่เอกเลยชอบนกเสียงเล็กด้วย นะครับนะ คลิปนี้วันนี้ก็
โอ้บินเหมือนนกเขาใหญ่
มีเฉลยอยู่1แต้มนะครับ ก็คือวอร์มไว้ก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้พวกผมจะ มีการแข่งขันต่อ อาจารย์อันเนาะ
นี่ยงเก็บช่วยได้
<laughs> เอาครับผม
เบิ่งซ้อมเบิ่งฝึกซ้อมเบิ่งฝึกซ้อม
โอ้ เสียงนะ ก็ ฝากนะครับฝากช่องเจษดานะครับ
มากหลายต้นไม้
Jassada Sangdee ในทีมงานกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5 นะครับ
อุ้ม ต้นไม้เล่นทุกวันทั้งวันน่ะ
วันนี้เอา
เล่นได้ทั้งวัน
ออกมาซ้อมครับผมออกมาซ้อมเพื่อที่จะ
พอโต๊ะสายไฟ
พรุ่งนี้มีงาน
เล่นหยุดหยุดหยุดเล่นหยุดเล่น
ครับมีงานใหญ่นะครับ ก็เก็บเฉลยไป 1นะครับ
สังเกตดูแล้วสายไฟมันก็เล่นเนี่ย
ทีมงานผมลงทะเบียนไว้ประมาณ
ต้นไม้เล่นทั้งวัน
6-7 คนนะครับ
แต่บางคนกินนกไม่ได้เขายัดพุ่มไม้ก่อน
ไม่รู้ว่า มีใครที่จะติดธุระหรือเปล่า นะครับนะคลิปนี้วันนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับก็กล่าวคำว่า
สวัสดีคร
สวัสดีครัับสวัสดีครับพี่เอก
บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ